รับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมส่อแสแบงแห้งคนรักเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทก็องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่ยเหรครับท่านสําหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านผมได้มาตั้งนานแล้วนะครับเนี่ยเรามาดูครับว่าเหรียญนี้จะติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ และที่สําคัญเลยเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตังอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับเหรียญนี้นี่เท่าที่ดูนะครับทัานทั้งที่เหรียญนี้ยังไม่ทําการล้างนี่เห็นชัดเจนเลยนะครับนี่ครับนี่ครับเหรียญไส้แตกแบบนี้ครับเนี่ยแบบนี้ครับราคาสูงแน่นอนครับโดยเฉพาะถ้าติดอยู่เหนือเสิบเป็นดับที่หายากแล้วก็บองตรงเลยว่าราคาพุ่งปรุ้งจังทีเลยครับท่านสูงแน่นอนครับแบบนี้นักสะสมก็ต้องการมากครับถ้าทําการล้างแล้วจะสวยงามคุนี้แน่นอนครับท่านเห็นเดี๋ยวนี้เห็นไรดำปีอยู่เพราะยังไม่ทําการล้างนะครับเรามาดูลักษณะของเหรับ เป็นเลี้ยนแบบสองสีตัวติดนะครับท่านชิวเปอร์ลเกิลอยู่ด้านนอกหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับสวยงามมากนะครับเรามาดูครับนี่ว่าขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองดูใกล้ๆไปเลยดีกว่านะครับจะได้เห็นชัดเจนหน่อยนี่ครับขอบเฟืองครับนี่ครับก็อย่างขอบเฟืองชัดเจนอยู่นะครับเนี่ยผมชัดเจ้าพอสมควรอยู่นะครับก็มีรอยบุบรอยบี้ปกติธรรมดาของดินที่ผ่านกระเช้านี่แหละครับท่านดูสิครับรอยบุบรอยบี้ครับอืมแต่ก็โอเคอยู่นะครับแต่ใครก็หาว่าผมพูดเร็ เป็นคนอีสานหรือเปล่าแน่นอนเลยครับท่านอีสานเต็มๆครับผมนี่ครับระบูโรบีนะครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีปศอะไรนะครับเนี่ยยังไงก็ทําไปแล้วก็ทําไปเรื่อยๆนะครับท่านไฟมันดับไปแล้วครับเนี่ยนี่ครับประเทศไทยครับอักษรบิวทําขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพศต้อตพันห้าร้อยสี่สิบครับท่านติดอยู่หนึ่งร้อสิบอันดับที่หายากนะเรื่อยๆนะครับนี่ปีสองพห้าสี่สิบเนี่ยส่วนตุกลางคือพระปาาวัดอุยวลุนล่าวาลาลามตามลงมาอันนี้คือแม่นาจะยาแลล้่งจบบบ้าาทททไยแลวก็อมประครับ สำหรับปีพศ2อ4 0นห้า้อยสี่สิบนี้นะครับท่านกา้องของของเหรียญอยู่ที่ยี่บหกมิลลิเมตรน้ำหนักแปดุดห้ากรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญนะครับท่านเก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญนะครับท่านติดอยู่อันดับที่สิบของเหรียญที่หายากนะครับท่านอันดับที่สิบนะครับในดเดย์วันตีรอครับเขาให้อยู่ที่เท่าไหร่เอยเขาให้อยู่ที่สองร้ยบาทครับท่าน สองร้อยบาทนะครับสาหรับปีสองห้าสี่ศูนย์เนี่ยสองร้อยบาทนะครับในระดับยูนซีนะครับส่วนเลน้นที่ผ่านกันใช้นั้นอยู่ที่เดนละห้าสิบถึงแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ